สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมแม่สาวถ้ำนะครับนะก่อนจะรับชมนะครับ อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มาเพื่อนๆ มาลุยกันดีกว่า แม่สาวถ้ำขยี้ใจ โทโบไปเพื่อน ว่าจะมาหรือเปล่านะ ในรอบวันนี้จะดีหรือไม่ดีจะแข่งหรือไม่แข่งก็มาลุ้นกันเพื่อนๆนะ30 auto ไป เอาเรียบร้อยฮะ เปิดมาลง Scatter เรียบร้อยเพื่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านนะฮะในการติดตามรับชมนะครับนะสำหรับ ช่องพี่บางนะ เมื่อวานก็ ใส่หัวไปเต็มที่ฮะ ไหลดีฮะเมื่อวาน เกมมันน่าจะเริ่มกลับมาบ้างฮะ เดี๋ยวผมมาเช็คแม่สาวถ้ำให้ดูนะว่า เกมมันเป็นยังไงบ้างนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามากด Subscribe นะติดตามกันได้นะครับ สุดหรือไม่สุดมาดูกันเพื่อนวันนี้ โอ้โห คอมโบดีเพื่อนไปสวย เรียบร้อยโอ้โหคอมโบติดยาวๆอะ ไม่ เหลืออีก3 spin ฮะมาลองดู ขออีก1ชุดมาหรือเปล่า โอ้โหเบาไป โอเคประมาณนี้ เปิดมาได้ประมาณนี้ก็ถือว่า โอเคได้อยู่นะ เดี๋ยวในเมื่อมันได้มาประมาณนี้ นะสไตล์ในการ เดินเบ็ดของพี่บางก็ เพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ลองดู auto 10ก่อนนะฮะว่ายังไงบ้าง โอ้โห ดูดิ ชอบที่มัน combo แหละนะ combo มาดีก็ น่าลองฮะ เราวันนี้เหมือนกับว่า PG มันดีขึ้นนะดีขึ้นกว่าอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยว ก็ต้องดูว่าหลังอัปเดตอีกทีจะเป็นไงนะแต่รู้สึกว่ามันไหลขึ้นนะ เรียบร้อยครับโอ้โหสวย สไตล์พี่บังไม่ซื้อแน่นอนฮะบอกเลยว่า ขยี้อย่างเดียวเพื่อน อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ auto 30 30นะ สวยครับ สวยครับโอ้โหคีตกลงมา แหมตัวเดียวเองเลย เรียบร้อยอีกหนึ่งรอบ สวยครับ Scatter ตกรอบที่2อ่ะมาดูกันฮะวันนี้แม่สาวทำ Scatter ลงมา ค่อนข้างที่จะมีให้ลุ้น เผื่อถ้าเกิดว่าลงดีเดี๋ยวเกมนี้เราจบเลยนะ <laughs> โอ้โห นี่ตัวคูณ6ตัวคูณ8เรียบร้อยครับ4 3 2มาอีกหนึ่งรอบ นานดูดิ โอ้โห เอาอีก7 spin น่ะมาลองดู7 spin เวลาประมาณนี้ก็น่าลุ้นดีนะเพื่อนๆนานดูดิ โอ้โหไม่ต่อน่าเสียดายไม่เชื่อมว่ะ โอเค โอ้โหม่วง สวยครับผม1 3 3 4โอ้โห1 1 3 4 ตาลายเลยเพื่อน เรียบร้อยเพื่อน ดูแล้วพี่บังว่านะฮะ รอบเดียวจบ รอบเดียวจบเลย รอบนี้จบเลยฮะ สุดยอดนะฮะ แต่ว่า super mega <laughs> โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่ได้เจอแบบนี้มานานแล้วนะ ยังไม่จบฮะไปต่อเผื่อจะมีอีก ของแถมมีหรือเปล่า เงียบแล้วครับเพื่อนเงียบแล้ว ยังได้อยู่มา โหเบาไป เรียบร้อยครับ จบได้สวย สุดยอดฮะสำหรับแม่สาวทำในรอบ นี้นะ โอ้โหบอกเลยว่าขยี้ตาขึ้นมาเลยฮะ ขยี้ตาตื่นขึ้นมานะ <laughs> โอเคเพื่อน สุดครับพอแล้วจบ เลิก ไม่ต้องต่อแล้วเพื่อนนะ ก็วันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่านะฮะ แม่สาวถ้ำ PG วันนี้ ค่อนข้างที่จะ ไม่เหมือนเดิมกับรอบที่แล้วนะ บอกเลยว่ามาเหนือกว่ารอบที่แล้วสุดๆนะฮะโอ้โหพี่บังนี่แบบ ใจนี่ ดูว่ามึงลงมาแล้วเนี่ยสองรอบเนี่ยรอบแรกโอเคดูแล้วก็ ไม่เยอะเท่าไหร่โอ้โหรอบสองนี่ ถือว่าว้าวเลยนะ ว้าวเลยฮะ ประมาณนี้บอกว่า สุดนะครับนะ FC นะโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับนะอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจพี่บังด้วยนะครับนะไม่แนะนำเล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม นะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะไปเกมไหนต่อนะฮะ ช่วงนี้เกมกำลังไหลเพื่อน <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคบ๊ายบาย